เลปามาเลยไปสรุสาระจากกูมาบีโม่ไอรีเน่กาแฟเนี่ยปังม่งีกินี่สาระใหญ่น้อเชอร์เลยดอเงี้ยมาจินด้วยเชี่ยมากเอืมันเมาเลยทีลากาแฟเนี่ยปังม่วงดีเก่นเลยน้าพี่อันเล็กเหรทำไมไปสรุปสาระจกกูาบิ ပါလ <laughs> <laughs> <f dragging> ေသမီးလေးခေါလာလေးမာကိုးဒီဇိုင်းတဲ့ပွတ်နေအရာလေးပအောင်မင်းစောက်လို့ရန်ကောင်းတာစောက်လိုက်မလေးအမလေးဂျီနူတို့မြအောင်အပြင်ထွက်ချင်တာနဲ့အချောင်းရှာနေပြီအင်းမဆကမပြီးခင်မြမြမွားမြမြပြကြဲ့နော်ဟာကွာပအောင်မီးခင်းတယ်ရွှမွေးနေရပဲအမောင်ွာလေးပအောင်မီးခင်းတဲ့ပွဲလေးမာခြင်းလို့ဘာယူနဲ့ဆမ်းလဲအာဘာယူရရလဲ จมาลี่ปชายแอปเปลเวอร์ยาสตอเบอร์ยาเออไอไอต้องมีสเ่องใจดไอต้องมือรองเทปด้เอฮะต้องมืรองเมีาเลยปมไม่มีเลยอ่ะมาเชกันที่มเโอเคอาซมสตรอเบอร์ยาี่ัชายเลยเคโเคข้างหน้าสาวเนาะโอเคงมเชว่า